สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูน้ำค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ในวันนี้เนาะเราก็จะยังพูดถึงกันในเรื่องของกลอนสุภาพอยู่นะคะ แต่ทว่านะวันนี้เราจะยังไม่เริ่มเกี่ยวกับการแต่งกลอนเนาะเราจะมาเรียนรู้สิ่งที่สำคัญนะคะในการแต่งคำประพันธ์กันก่อนนั่นก็คือ สัมผัสค่ะหรือคำคล้องจองนั่นเองเนาะ สัมผัสคืออะไรคำคล้องจองคืออะไรเนาะนักเรียนน่าจะคุ้นเคยนะกับคำคล้องจองแล้วใช่ไหมคะแต่คราวเนี่ยเมื่อเราเปลี่ยนคำคล้องจองมาเป็นสัมผัสเนี่ย มันจะมีความ เหมือน หรือแตกต่างกับคำคล้องจองที่เราเคยเรียนรู้มายังไงนะเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวคุณนำจะพานักเรียนนะไปเรียนรู้ไปพร้อมกันมาดูซิว่าคำว่าสัมผัสเนี่ย มันเหมือนสัมผัสที่เอาผิวไปชนกับผิวไหมเหมือนที่เราเอามือไปเตะกับตัวไหมหรือเหมือนกับที่เราเอามือเนี่ยไปเตะกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ไหมเหมือนไหมเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าสัมผัสกลอนกับสัมผัสที่เรารู้จักเนี่ยมันเหมือนจะแตกต่างกันไหมเรามาเรียนรู้พร้อมกันเด้อ นะคะ สัมผัสคืออะไรนะคะสัมผัสก็คือการเชื่อมเสียงของคำนะคะในบทกลอนเข้าหากันเพื่อให้เกิดความไพเราะโดยใช้เสียงตามหลักคำคล้องจองนะคะก็คือทั้งเสียงสระและเสียงของพยัญชนะเลยนะคะ สัมผัส บทกลอนเนี่ยนะคะจะสามารถแบ่งได้ออกเป็น2รูปแบบนะคะก็คือสัมผัสนอกและสัมผัสในนั่นเองนะคะ ก็สรุปง่ายๆเลยคือสัมผัสเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าการที่เราเอามือของเราหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเนี่ยไปแตะต้องกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลยแต่มันหมายถึงการที่เราใช้เสียงของคำนะคะ เชื่อมโยงเข้าหากันในบทกลอนนะเพื่อให้มันเกิดความไพเราะนั่นเองนะคะซึ่งจะใช้หลักของคำคล้องจองก็คือคำที่มีเสียง เหมือนกันนะอย่างที่เรารู้กันนะว่าคล้องจองเนี่ยมีกี่รูปแบบคะ มี2รูปแบบใช่ไหมก็คือ1ค่ะคล้องสระกับ2ค่ะคล้องพยัญชนะนั่นเองก็คือ สัมผัสกันโดยใช้เสียงสระ เป็นตัวที่1และสัมผัสกันโดยใช้เสียงของพยัญชนะเป็นรูปแบบที่2นะคะและคราวนี้เนี่ยนะคะการสัมผัสเนี่ยก็แบ่งออกได้อีกเป็น2รูปแบบคือสัมผัสนอกแล้วก็สัมผัสในซึ่งมันแตกต่างยังไงเหมือนยังไงเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะจ๊ะ มาพูดถึงสิ่งแรกตัวแรกกันก่อนเลยเนาะก็คือสัมผัสนอกนั่นเองนะคะสัมผัสนอกเนี่ยก็หมายถึงคำสัมผัสหรือคำคล้องจองที่เชื่อมระหว่างวรรคหนึ่งไปสู่อีกวรรคหนึ่งนะ โดยนะคะ จะไม่ใช่ภายในวรรคเดียวกันก็คืออย่างที่เราได้ดูแผนผังไปเมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหมคะเราจะเห็นว่าใน1บทนะคะจะแบ่งออกเป็น4วรรคนะก็คือการสัมผัสเนี่ยก็คือจะดึงเชื่อมโยงจากคำในอีกวรรคหนึ่งเนี่ยไปหาอีกวรรคหนึ่งนั่นเองเนาะ สัมผัสนอกนะครับเป็นสัมผัสที่บังคับค่ะจะต้องเชื่อมต่อคำเพื่อให้เป็นคะความประพันธ์เนี่ยมันมีความเป็นเนื้อหาเดียวกันและเพื่อเกิดความไพเราะนั่นเองเวลาที่เราเรียงร้อยถ้อยคำลงไปแล้วเนี่ยเวลา คนที่อ่านได้ฟังมันจะรู้สึกแบบโอ้ยเพราะจังเลย มันเข้ากันไปหมดเลย อย่างนี้เป็นต้นเนาะมันกลายเป็นสัมผัสบังคับนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าขาดไปเนี่ยมันทำให้กลอนเนี่ยดูแปลกๆนะถ้าไม่มีสัมผัสนอก มันทำให้กลอนเนี่ยไม่เป็นกลอนนะจ๊ะ เนื่องจากสัมผัสนอกเนาะที่บอกไปว่าเขาเนี่ยจะบังคับเนาะเพราะถ้าไม่มีเนี่ยมันจะถือว่าผิดฉันทลักษณ์ก็คือผิดรูปแบบในการแต่งไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะแต่งคำประพันธ์ประเภทไหนก็แล้วแต่ จะเป็นกลอนเป็นกาพย์เป็นโคลงเป็นฉันท์เป็นร่ายหรือแม้แต่กลอนเนี่ยก็มีหลายรูปแบบใช่ไหมคะเขาก็จะมีสัญลักษณ์ของเขาและจะมีการบังคับสัมผัสที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นถ้าเราจะแต่งกลอนแบบไหนจะแต่งคำประพันธ์แบบไหนเราจะต้องศึกษาฉันทลักษณ์รูปแบบการสัมผัสของเขาให้ดีนะจ๊ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของสัมผัสนอกกันก่อนดีกว่าเนาะ ครูจะมีตัวอย่างของบทประพันธ์มาให้1บทนะคะบอกไว้ว่า เยาวชนรุ่นใหม่หัวใจชาติ ต้องเปลืองปราดรู้หน้าที่มีเหตุผล มีสิทธิเสรีภาพกันทุกคน คือเหตุผลที่ต้องใช้สิทธิ์ให้ดีนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างของกลอนเนาะแล้วเดี๋ยวคุณอำนาจจะ พานักเรียนมาลองขีดไล่สัมผัสคำกันนะมาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลยก็คือคำว่าชาตินะคะชาติออกเสียงยังไงชาติออกเสียงโดยชอช้างสระอา อะไรคะดอเด็กใช่ไหมจะออกเสียงว่าชาติได้แต่รูปในการเขียนเป็นตัวต่อสระอีเพราะนั้นเวลาเราจะออกเสียงเป็นชออาตอชาติใช่ไหมคะแต่มันจะมีติข้างบนใช่ไหมคะอันนี้ก็ บางกรณีเนาะเขาอาจจะสะกดว่าเป็นชออาตอติ ก็แล้วแต่ เนาะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะแต่คุณนำถนัดว่าชออาตอชาตินะคะแต่คุณนำก็จะมีสระอีคิดรูปของสระอีไว้ข้างบนตอเต่าแล้วแหละเนาะและคราวนี้คำว่าชาตินะคะตอเต่าสระอีเนี่ยตอตินะ คนนำขอเรียกว่าเป็นตอติก็แล้วกันตัวเนี้ยมันจะจัดอยู่ในหมวดหมู่ของมาตราแม่กฎนะคะก็คือเป็นตัวที่มีเสียงดอเด็กจะเป็นตัวสะกดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนมาดูวรรคต่อมาจ้ะลองดูที่วรรคนี้ นักเรียนจำได้ไหมว่าคุณนำบอกว่าการสัมผัสนอกเนี่ยมันจะเป็นจะต้องสัมผัสระหว่างจากวรรคหนึ่งไปอีกวรรคหนึ่งใช่ไหมคะซึ่งตามแผนผังเนี่ยเขาบอกไว้ว่าคำสุดท้ายของวรรคแรกจะต้องสัมผัสกับคำที่3หรือ5ในวรรคต่อไปใช่ไหมคะคราวนี้เราลองมาดูคำที่3ดูซิมันเชื่อมได้ไหม คำที่3เขาบอกว่าต้องเปลืองปราดนะเปลืองปราดปราด ปราดออกเสียงเหมือนชาติไหม ชาติกับปราดเหมือนไหม เรายังไม่ดูเราไปข้ามที่คำที่5ดู รู้หน้า รู้สี่หน้าห้าเชื่อมไหม ไม่เชื่อมใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำที่สามารถเชื่อมได้ แน่นอนเลยว่าเป็นคำที่เขาบังคับต้องเชื่อมอยู่ก็คือคำว่า ปราดนั่นเองนะคะก็คือเชื่อมระหว่างคำว่าชาติ มาหาคำว่าปราดนะคะคือเขาจะคล้องจองเป็นเสียง สระเดียวกันและใช้มาตราตัวสะกดแม่เดียวกันด้วยนะฮะอย่างที่บอกไปคำคล้องจองถ้าคล้องเสียงสระถ้าเป็นสระปุ๊บแล้วคำคำนั้นเนี่ยมันมีตัวสะกด จะต้องเป็นตัวสะกดในมาตราแม่เดียวกันซึ่งคำว่าชาติและคำว่าปราดนะคะเป็นเสียงสะกดของตัวดอเด็กทั้งคู่ก็คือเป็นแม่กดนั่นเองนะคะคราวนี้เรามาดูคำอื่นซิว่ามันมีอะไรที่เชื่อมกันได้บ้างนะคะ มาดูต่อมาจ้ะ คำว่าผลนะคะผล ตัวนี้มันเป็นคำสุดท้ายแล้วใช่ไหมของวรรคนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องไปเชื่อมที่ใครคะมันต้องไปเชื่อมที่วรรคที่3ใช่ไหมคะซึ่งคำสุดท้ายของวรรคที่2จะเชื่อมกับคำสุดท้ายของวรรคที่3เสมอใช่ไหมคะนั่นก็คือคำว่า คนนั่นเองนะคะ คำว่าผลและคำว่าคนนะคะก็แน่นอนเลยค่ะ เป็นเสียงสระโอทั้งคู่และเป็นมาตราตัวสะกดแม่ กลด้วยกันทั้งคู่เพราะอะไรคะลอลิงนะคะออกเสียงเหมือนกับตัวของนอหนูนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะ จึงส่งผลให้สองคำนี้เชื่อมโยงกันและมีสัมผัสกันนั่นเองแต่อย่างที่บอกไปนะคะว่าการสัมผัสเนี่ยมันจะต้องสัมผัสกันทุกวรรคถูกไหม เหลือวรรคสุดท้ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนเลยว่าคำหน้าตามันเหมือนกันนะลูก เพราะฉะนั้นมันก็เลยเชื่อมโยงกันได้ง่ายนะคะก็คือคำว่าผลกับคำว่าคนเหมือนกันนี่แหละเนาะแต่ถ้าเกิดในบางกรณีนะคะนักเรียนต้องไปเจอคำจริงๆแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะคะเขาจะไม่แต่งหรือใช้คำซ้ำ คือมันจะเชื่อมโยงสัมผัสก็คืออย่างผลกับผลอย่างเงี้ยเขาจะไม่แต่งแล้วนะเขาจะให้เปลี่ยนเป็นคำอื่นเนาะอันนี้คือเป็นกรณีที่มันให้เข้าใจง่ายเพราะฉะนั้นครูก็เลยเอาคำที่มันดูง่ายๆมาให้นักเรียนดูนะคะมันจะได้ดูแล้วแบบ สัมผัสกันแล้วแบบดูง่ายขึ้นใช่ไหมคะ ก็เลยเอาคำว่าผลกับคำว่าผลมาซ้ำกันหน่อยเนาะต้องขอโทษด้วยเนาะ คราวนี้เนี่ยนะคะการสัมผัสเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ในบทของเขาใช่ไหมคะมันยังมีสัมผัสระหว่างบท นะคะนั่นก็คือ คำว่าดีนะคะเป็นตัวสุดท้ายของวรรคที่4ในบทแรกนะคะจะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของ วรรคที่2ในบทต่อไปเนาะซึ่งอันนี้ครูนำเนาะไม่ยกตัวอย่างมาด้วยเนาะเพราะครูนำตั้งใจว่าจะไปยกทีเดียวตอนที่เราเข้าสู่เนื้อหา รายละเอียดของกลอนนั่นเองเนาะก็คือเราจะไปดูถึงเรื่องการสัมผัสระหว่างบทนั่นเองนะจ๊ะซึ่งอันนี้เนี่ยก็แค่ตัวอย่างเนาะของใน1บทเท่านั้นนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าสัมผัสนอกนะมันเป็นสัมผัสที่มีความสำคัญมากขาดไม่ได้เลยในการแต่งคำประพันธ์ทุกประเภทนะคะโดยสัมผัสนอกเนี่ยจะต้องคล้องเฉพาะเนาะเสียงสระเท่านั้นนะคะก็คือจะเป็นการคล้องโดยใช้เสียงสระเท่านั้นจะไม่มีการคล้องโดยใช้เสียงพยัญชนะ เห็นไหมนักเรียนดูจากตรงกรที่คุณนำยกอย่างมา ทุกตัวจะเป็นการคล้องโดยเสียงสระหมดเลยนะคะไม่มีการคล้องโดยเสียงพยัญชนะเลยเนาะคำว่าคล้องเสียงพยัญชนะคืออะไรก็คือการที่ใช้พยัญชนะในเสียงเดียวกันก็คือในคีย์เสียงเดียวกันเช่นสอเสือก็จะเป็นคู่เสียงระหว่างสอเสือสอฤาษีสอราก็คือเป็นเสียงสอเหมือนกันชอช้างก็คู่เสียงกับชอเชออย่างนี้เป็นต้นก็คือเป็นคู่เสียงเดียวกัน นะคะ อย่างอะไรล่ะ พอพานกับพอสำเภาอย่างนี้เนาะก็ถือว่าเป็นเสียงพอเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะเชื่อมโยงกันได้ในกรณีของที่เป็นคำคล้องจองเสียงพยัญชนะนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้ใช้เนาะในการเล่นสัมผัสนอกเพราะสัมผัสนอกจะใช้ของเสียงสระเท่านั้นนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งค่ะถ้าเกิดบอกอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่เนาะขอย้ำเลยกันเนาะว่าถ้ามีสระเดียวกันแล้ว มีตัวสะกดก็ต้องเป็นตัวสะกดในมาตราเดียวกันตัวสะกดมีกี่มาตรานักเรียนจำได้อยู่ใช่ไหม8มาตรามีอะไรบ้าง แม่กกกอไก่ แม่กบบอยไม้แม่กดดอเด็ก แม่กลนอหนูแม่กลมมอม้าแม่กงงองูแม่เกยยอยักษ์และสุดท้ายแม่เกลวอแหวนอันนี้ก็คือนักเรียนก็ไป ไล่หาจดจำแต่ถ้าเกิดจำไม่ได้ใช้วิธีไหนก็ใช้วิธีการเทียบเสียงไงคะ อย่างเช่นลอลิงใช่ไหมพอรอโอรอผลเอ๊ะมันเสียงเป็นเสียงเหมือนคล้ายกับตัวอะไรคล้ายกับตัวนอหนูเป็นแม่กลอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็ไปเทียบเสียงเอาเองเนาะในกรณีถ้าเกิดใครจำลูกของ ตัวสะกดไม่ได้ก็ไปจำที่คีย์เสียงเอาแล้วกันว่ามันไปเหมือนกับตัวไหนนะจ๊ะ ต่อมาค่ะสัมผัสในนะคะ สัมผัสในคืออะไรก็คือการสัมผัสคำคล้องจองที่อยู่ในวรรคเดียวกันเมื่อกี้ต่างวรรคกันนะคะเนี่ยเราจะมาเล่นคำที่มันอยู่ในวรรคเดียวกันแล้วนะคะสัมผัสในนะคะจะใช้ทั้งสัมผัสของพยัญชนะและสระก็คือคราวนี้สัมผัสในเนี่ยจะเล่นเสียงของพยัญชนะได้แล้วนะจ๊ะ แต่ต้องรู้จักเลือกใช้ให้เหมาะสมสัมผัสในเนี่ยไม่ใช่สัมผัสบังคับนะคะจะช่วยให้บทร้อยกรองเนี่ยมีความสละสลวยและไพเราะยิ่งขึ้นจึงไม่ควรมองข้ามความสำคัญของสัมผัสในเพราะถือว่าเป็นเสน่ห์ของบทร้อยกรองทุกประเภทเพราะอะไรคะสัมผัสในเนี่ยเขาบอกว่าไม่บังคับนะจะมีหรือไม่มีก็ได้หรือจะมีน้อยมีมากไม่ได้บังคับอันแล้วแต่ นะจ๊ะแล้วแต่ยูเลยว่าคุณจะแต่งยังไงคุณจะแต่งออกมามีสัมผัสในหนึ่งวรรคของคุณน่ะ กี่ครั้งก็แล้วแต่นะคะก็คือไม่ได้ขีดบังคับและจะสัมผัสโดยใช้สระก็ได้หรือสระ หรือสัมผัสโดยพยัญชนะเสียงของพยัญชนะก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะคะ ถามว่าไม่มีได้ไหมไม่มีก็ได้แต่ก่อนจะไม่เพราะ ถามว่าเพราะอะไรก็เพื่ออะไรคะเพื่อมันสร้างความสละสลวยของคำถ้าเกิดแต่งกลอนไปหนึ่งวรรคไม่มีการสัมผัสในเลย มันก็ทำให้กลอนดูด้านนะลูกนะถึงมีแค่สัมผัสนอกใช่มีสัมผัสนอกอะมันสำคัญนะคะแต่ถ้าขาดสัมผัสในไปในบางครั้งกลอนมันไม่ลื่นเขาเรียกว่ากลอนมันไม่แบบ smooth ไปหากันมันไม่สละสวยหากันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะสัมผัสในเนี่ยถึงไม่สำคัญก็อย่าได้มองข้ามไปนะคะเพราะว่ามันก็เป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งทำให้กลอนหรือบทประพันธ์เนี่ยมีความไพเราะยิ่งขึ้นนะคะ คราวนี้เรามาดูเนาะสัมผัสในอันนี้คุณนำขออนุญาตเนาะแยกเป็นลูกศรมาเลยเนาะถ้าเป็นลูกศรสีแดงก็คือจะเป็นสัมผัสด้วยเสียงของสระก็คือเสียงสระเดียวกันตัวสะกดเดียวมาตราเดียวกันนะส่วนสีน้ำเงินนะคะก็จะเป็นเสียงของพยัญชนะก็คือเป็นเสียงในโคนพยัญชนะเดียวกันนั่นเองนะจ๊ะตัวอย่างกลอนมีอยู่ว่า พี่มนุษย์สุดสวาทเป็นชาติยักษ์ จงคิดหักความสวาทให้ขาดสูญ กลับไปอยู่คูหาอย่าอาดูรจงเพิ่มพูนภาวนารักษาทันนะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างจากบทประพันธ์เรื่องพระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรนั่นเองก็คือเป็นตอนที่พระอภัยเนี่ยบอกกับนางผีเสื้อว่า <laughs> น้องรักน้องยาเมียรักเมียจ๋ากลับไปเถอะกลับไปอยู่ถ้ำของเถอะนะคะ พี่เป็นมนุษย์น้องเป็นยักษ์เรารักกันไม่ได้หรอกน้องเอ้ยนะคะกลับไปเสียเถอะนะคะอย่าได้ตามติดพี่มาเลยอะไรประมาณนี้นะคะก็คือเป็น บทประพันธ์ที่ มีความเขาเรียกว่าไพเราะเนาะแล้วก็มีสัมผัสนอกสัมผัสในเนี่ยครบถ้วนเลยทีเดียวเนาะ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าสัมผัสในของบทเนี้ยจะมีส่วนไหนบ้างเนาะ อันนี้อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่เนาะว่าสัมผัสในเนี่ยไม่มีก็ได้แต่ถ้ามีจะเพราะเนาะก็คือแล้วแต่ความสามารถของผู้แต่งอะตามความประสงค์จะให้มีไม่มีก็ แล้วแต่เธอจะรังสรรค์ใส่เลยค่ะคุณแล้วแต่คุณจะหามาใส่เลยค่ะจะมีน้อยมีมากก็แล้วแต่คุณเลยค่ะนะคะก็คือ ไม่ได้บังคับนะจ๊ะคราวนี้ลองมาดูเนาะการสัมผัสนะคะคำแรกค่ะคำว่านุชกับคำว่าสุดนะสัมผัสกันโดยเสียงสระก็คือเป็นเสียงสระอุมีตัวสะกดเป็นตัวดอเด็กเหมือนกันก็คือมาตราแม่กดเหมือนกันนะคะคำว่านุชคำว่าสุดต่อมา คำว่าวาดสวาดวาดก็ได้ อาจจะเป็นตัวเสียงวาดเนาะมันมีหอหีบนำเนาะคำว่าชาติก็คือเป็นสระอาแม่กดเหมือนกันนะคะก็คืออยู่ในวรรคเดียวกันนั่นแหละนะคะก็นี่ก็คือการสัมผัสของเสียง สระนะจ๊ะ ต่อมาค่ะวรรคต่อมาเหมือนกันค่ะ วาดกับขาดนะคะก็เป็นเสียงของ สระอาดอดิกเหมือนกันนะก็อยู่ในวรรคเดียวกันเห็นไหมความสวาทให้ขาดเห็นไหมกลอนมันจะดูแบบอุ้ย smooth ขึ้นคือเนื้อมันจะแบบ ละมุนขึ้นทันทีอ่ะเอ้ยในวรรคเดียวกันเห็นไหมเนื้อละมุนขึ้นทันทีแบบ โอ้คำมันคล้องกันเว้ยในบทเดียวกันแท้ๆในวรรคเดียวกันแท้ๆอะไรเงี้ย ต่อมาค่ะ คำว่าอยู่กับคำว่าคูก็เป็นเสียงสระอูทั้งคู่ หากับยา หากับยาขอโทษทีค่ะหากับยาก็เป็นเสียงสระอาทั้งคู่ นักเรียนนะคะอย่างที่บอกไปเนาะการสัมผัสเนี่ยเราจะไม่ดูที่เสียงของ วรรณยุกต์ใช่ไหมคะถึงคำว่าหากับคำว่าหยาจะวรรณยุกต์เสียงต่างกันเนาะ หามันเป็นเสียงของ จัตวา ส่วนหยาเป็นเสียงของเอกใช่ไหมคะเราจะไม่ดูที่นี่เนาะเราจะดูที่เสียงของสระเลยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นหากับหยาก็คล้องกันได้นะคะคล้องกันเป็นเสียงสระได้นะคะ ต่อมาค่ะยากับอาหายาอานะคะก็คือเป็นเสียงสระอาหมดเลยนะคะก็คือคล้องกันโดยเสียงสระในวรรคเดียวกันนั่นแหละนะจ๊ะ ต่อมาค่ะ พากับนานะคะก็คือเป็นเสียงสระอาเหมือนกัน นากับสาก็เป็นเสียงสระอาเหมือนกันในวรรคเดียวกันเนาะอันนี้ก็คือตัวอย่างของการคล้องเสียง สระนะคะที่เป็นการสัมผัสในก็คืออยู่ในวรรคเดียวกันเองเนาะเห็นไหมเขาจะไม่ข้ามวรรคไปไหนเลย นะคะก็คือจะอยู่ในวรรคเดียวกันเนาะถ้าข้ามวรรคจะเป็นเรื่องสัมผัสนอกนะคะ คราวนี้เนี่ยมันมีสัมผัสสระแล้วก็ต้องมีสัมผัสพยัญชนะใช่ไหมลูก เรามาดูอันแรกเนาะคำว่าสุดกับคำว่าสะ เป็นเสียงอะไรเหมือนกันลูกเป็นเสียงของตัวสอเสือเรานับว่าเป็นเสียงสะนะคะเป็นเสียงสะเหมือนกันสุดกับสะก็คือเป็นเสียง เสเสียงสะเหมือนกันเพราะว่าเห็นไหม สุดสวาทพอพูดงี้ปุ๊บอุ้ย สอสอสองครั้งสอสอที่ไม่ได้เป็นนักการเมืองอ่ะ ก็คือเป็นแบบอุ้ยมันทำให้กลอนดูแบบอุ้ย ละมุนขึ้นคือเป็นการเล่นเสียง เป็นการเล่นให้มันเกิดเสียงเพื่อความไพเราะ ต่อมาจ้ะ คิดกับความนะคะก็เป็นเสียงของคอควายทั้งคู่ก็เป็นเสียงคอเสียงคอทั้งคู่นะคะ ตรงนี้เนาะก็ทำให้เกิดความไพเราะจงคิดหักความสวาทให้ขาดศูนย์ จริงๆเนี่ยคอควายจะไปเชื่อมกับขอไข่ได้ไหมอันนี้ก็ บางกรณีเขาก็นับการคู่เสียงของอักษรสูงกลางต่ำด้วยเนาะ แต่ส่วนใหญ่เขาไม่นับกันนะจริงๆเมื่อก่อนเขานับนะกะว่าคอควายคู่ขอไข่ได้ ก็ว่าเป็นเสียงคู่ของอักษรสูงกับอักษรต่ำคู่ใช่ไหมคะก็คือขอไข่เป็นอักษรสูงคอควายเป็นอักษรต่ำคู่เมื่อก่อนเขาคู่กันได้แต่คราวนี้เนาะพอไปเปลี่ยนไปเขาบอก จริงๆคีย์มันก็ต่างกันเนาะ ก็อย่าไปคู่กันเลยก็ตอบนี้ก็เลยนับแค่คอควายคู่คอควายเท่านั้นไม่ต้องให้คู่ขอไข่แล้วนะคะก็รวมไปถึงกรณีของหอหีบฮอนกฮูกผอพึ่งพอพานด้วยที่มันไม่สามารถที่จะไปเชื่อมโยงหากันได้เหมือนในอดีตแล้วนะจ๊ะ ต่อมาค่ะ คำว่าอยู่กับคำว่าอย่าอันนี้ก็ชัดเจนเลยค่ะเป็นเสียง ยอยักษ์นะคะทั้งคู่เป็นเสียงยอที่มีอักษรนำด้วยนะอยู่กับอย่าก็เหมือนในเวลาท่องยาอยู่อย่างอยาก แน่นอนว่าสี่ตัวนี้เสียงเหมือนกันมันคล้องกันได้อยู่แล้วนะจ๊ะ ต่อมาค่ะ เพิ่มกับพูนนะคะก็เป็นเสียงของพอพานทั้งคู่นะคะ ก็คล้องกันโดยเป็นเสียงของพยัญชนะและคราวนี้จ้ะสุดท้าย พากับพูน เพิ่มพูนพา จงเพิ่มพูน ภาวนา รักษาทัน เห็นไหมเพิ่มพูนพาเป็นเสียงพอพอพอทั้งหมดเลย ก็คือพอพานกับพอสำเภาเขาก็สามารถเล่นเสียงไปด้วยกันได้ ก็คือเป็นเสียงพอสามคำรวดทีเดียวเลยนะคะ ก็เห็นไหมเสียงก็จะดูไพเราะขึ้นดูแบบ เอ้ย ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นอ่ะในวรรคเดียวกันอย่างนี้เป็นต้นนะ จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ก็แค่ตัวอย่างนะของการสัมผัสกลอนระหว่างสัมผัสนอกสัมผัสใน แล้วก็ดูว่าสัมผัสของเสียงสระกับพยัญชนะอันนี้แค่ตัวอย่างเนาะจริงๆเนี่ยถ้านักเรียนลองไปศึกษาดูเนาะในเรื่องราวของ กลอนแปดกลอนสุภาพนะแล้วอาจจะลองศึกษาดูซิว่าเอ๊ะ คำเนี้ยมาสัมผัสกันได้ไหม สัมผัสนอกอ่ะคุณนำคิดว่าน่าจะไม่ยากเท่าไหร่สัมผัสในเนี่ยก็คือต้องใช้การสังเกตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูค่ะลองไปดูไม่ต้องเอากลอนที่ครูเอามาเป็นตัวอย่างก็ได้ กลอนในบทเรียนของนักเรียนน่ะนะในหนังสือของนักเรียนน่ะมันต้องมีอยู่แล้วแหละนะลองไปดูค่ะลองไปลากสัมผัสดูเล่นๆก็ได้เนาะไม่ต้องทำมาเป็นการบ้านหรือส่งอะไรให้ครูนำนะ ก็ลองทำดูฝึกฝนฝีมือของนักเรียนไปกันแล้วกันนะจ๊ะ และคราวนี้นะคะก็ถือเป็นการจบแล้วเนาะสำหรับการสอนในเรื่องราวของ การสัมผัสคำก็คือการเล่นสัมผัสคำคล้องจองในบทกลอนนั่นเองนะคะซึ่งอันนี้ก็แค่ตัวอย่างของความสุภาพเท่านั้นนะคะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันสามารถใช้ได้ทุกรูปแบบแหละแต่มันจะแตกต่างกันในเรื่องของการ วางจุดสัมผัสเนาะก็คือมีสัมผัสนอกสัมผัสในเหมือนกันแต่วางจุดสัมผัสไม่เหมือนกันเนาะในบทประพันธ์แต่รูปแบบเนาะแต่ตัวอย่างที่คุณเอามาให้ดูนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างของกลอนสุภาพซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้อยู่แล้วซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะพูดถึงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะคะ หลังจากที่จบวิดีโอนี้ไปนักเรียนสามารถนะคะ กลับมาทบทวนเรื่องราวเกี่ยวกับการสัมผัสได้และ นะคะใครที่อยากลองเนาะฝึกฝนตัวเองนะคะก็ลองหาหนังสือลองหาบทกลอนดูซิว่าเอ๊ะ เนี่ยเป็นกลอนสุภาพเนี่ยลองยกตัวอย่างมาสัก2บทก็ได้ ทำลองฝึกตัวเองดูนะคะ ลองลากสัมผัสนอกสัมผัสในดูซิเริ่มจากสัมผัสนอกก่อนก็ได้ มันไม่ยากใช่ไหมสัมผัสนอกก็ลองจับดูซิว่าคุณนำบอกว่าสุดท้ายของวรรคแรกจะไปสุดคำที่3ของวรรคที่2กับคำที่5ของวรรคที่2คำสุดท้ายของวรรคที่2จะมาสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3อะไรเงี้ยนักเรียนลองดูซิว่ามันจะตรงกับที่ครูสอนไหม ดูซิว่ากลอนที่เขาแต่งเนี่ย มันตรงตามฉันทลักษณ์กลอนสุภาพไหมลองดูนะคะ สำหรับวันนี้เนาะขออนุญาตนะคะจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะคะเราจะยังอยู่ในเรื่องราวของกลอนสุภาพอยู่นะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้เนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะและพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ